อ่าเดินแบบวันเด็ก
ครับประมาณเด็ก
ของทาง เอ็ม Sphere นะครับก็วันนี้ก็
ครับ
ไม่เคยเหมือนกันก็สนุกมากครับวันนี้ก็ ตื่นเต้นครับ
ตอนเดินเป็นไงมันเกี่ยวกับเรื่องในวันเด็กด้วยวันเด็กครับ
ก็ ก็ตื่นเต้นดีนะแบบไม่เคยมาเดินแบบวันเด็กมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเกียรติมากครับที่ทาง เอ็ม Sphere ได้เชิญมา
กับน้องๆมีหลายคนไปด้วยวันนี้
โอ้ยน่ารักมากครับทุกคนน่ารักมากแล้วก็มีนายแบบนางแบบอีกเยอะมากๆน่ารักมาก
วันเด็กปีนี้ของจริงเป็นไงบ้างครับ
วันเด็กวันเด็กปีนี้ก็ ไม่ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็มางานที่ เอ็ม Sphere นะครับไม่ไม่ได้ไปไหน
คำคงคำขวัญเราจำได้ไหมครับ
อะไรนะ
คำขวัญวันเด็ก
คำขวัญวันเด็กปีนี้เหรอครับโอ้ไม่รู้อะไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
ไม่ไม่รู้ยังไม่รู้
อ่ะถ้าให้ปิงบอกเราอยากให้เขาเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆละกัน
ให้เป็น
เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆนะก็ เออ แบบถ้าน้องๆคนไหนแบบมีความฝันก็อยากให้เอ่อแบบ ตั้งใจทำให้สำเร็จนะครับเพราะว่า พี่เชื่อว่าน้องๆทำได้ครับนะ
อย่างตัวปิงเองมีอะไรที่แบบว่าเคยฝันตอนเด็กแล้วตอนนี้ฝันได้แล้ว
ก็การเป็นแบบนักแสดงการเป็น
ตอนนั้นเราคิดฝันยังไงบ้าง
อ่ะก็ ก็ อยากแบบ เป็นนักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมีคนรู้จักคนรักครับผม
ตอนนี้เดินมากี่ก้าวแล้วพี่ปิง
แล้วตอน มันได้หรือว่ากี่
เก้าแล้วอ่ะ
เออเราคิดว่าเราใกล้ความฝันเราขนาดไหน
ที่เราฝัน
เอา แปดเก้าแล้วกัน <laughs> แปดเก้า
ตั้งไว้ทั้งหมดกี่ก้าวลูก
ถ้า
ตั้งไว้
ไม่
ว่า ไปเรื่อย
ก็ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อย
ในวันนี้คุณปิงมีความสุขกับการเป็นนักแสดงยังไงบ้าง
ๆก็รู้สึกว่าแบบมีแรงตื่นที่จะแบบไปทำงานในทุกๆวันเลยนะครับผมก็ แบบ ยังไงอะมีความสุขมากกว่าใช่
พูดถึงเรื่องการถ่ายทำบ้างตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องอะไรอยู่
การถ่ายทำก็คือตอนนี้ถ่าย ครบหมดแล้วนะครับก็เหลืออ่าซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับจะออน ช่วงกลางปีนี้ครับครับผม
character เรื่องนี้เป็นไงหรือว่า
character เรื่องนี้จะเป็น เป็นเกี่ยวกับบาสครับใช่ครับแล้วปิงปิงจะ
ครับ
รับบทเป็นกัปตันทีมบาสใช่ถ้าใครอยากรู้ว่าปิงเล่นเป็นกัปตันทีมบาสเป็นยังไงก็
ครับ
เชิญรับชมได้นะครับทาง Viu Original นะครับ
แต่พื้นฐานปิงมีอยู่แล้วป่ะคะการเล่นบาส
มีนิดหน่อยครับแต่ว่ามีคนสอนเยอะอยู่ครับ
อ่า
มีคนช่วยสอน
อ่ะพี่มีนละหนึ่ง
มีหนึ่งในนั้นที่
ใช่ คือแทบจะทั้งหมด
เออ
ใช่แทบจะทั้งหมดเลยครับผม
สนุกไหมคะการถ่ายทำเรื่องนี้
สนุกครับเหนื่อยแต่ว่าสนุกมากใช่ครับเหมือนแบบ มันเล่นเป็นทีมด้วยมีคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้ากันแบบเยอะๆสนุกมากเวลาแข่งก็คือเหมือนแข่งจริงเลยใช่เหนื่อย
อ่าเออ
ไอ้นี่คือเราถ่ายเสร็จเสร็จก็จบแล้ว
จริง จบแล้วครับจบแล้วเพิ่งจบ
อะไรที่ อะไรที่เป็นประสบการณ์ใหม่ในกอง
เอ่อ ก็ น่าจะเป็น
เล่นบาส
อ๋อดังใช่อุ้ย
ดัง
อุ้ย
อุ๊ย
spoil อ่ะ อุ้ย spoil อ่ะ
ปอย
ไม่ก็อ่าอย่างการเล่นกีฬาแบบถ่ายถ่ายซีรีส์แบบเล่นกีฬาแล้วก็ อาจะเป็น มันก็ได้เจอผู้กำกับใหม่ได้เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าเรื่องนี้มันสนุกยังไงแบบแฟนๆจะต้องแบบห้ามพลาดยังไงบ้าง
ผมว่า เรื่องนี้เดือดอยู่ใช่เพราะว่าผมเป็นกัปตันแล้วไง ทุกคนก็ต้องเชื่อฟังผมหน่อยเออ
มันจะเป็นแนวไหนอะพี่กีฬาบวกกับอะไร
กีฬา
มันก็จะเป็นอ่า เป็นกีฬา เนี่ยจริงๆไม่ค่อยอยากพูดเยอะเท่าไหร่เพราะว่า
ก็ดู spoil
กลางปีนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมโป๊ะเดี๋ยวผมโป๊ะ
อ่ะพูดถึงการร่วมงานกับพี่มีนอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างต่อเนื่องเลยนะ
เรื่องนี้แบบ
ก็ ก็เหมือนเดิมครับก็อบอุ่นเหมือนเดิมเวลาได้ร่วมงานกับพี่มีนก็รู้สึกสบายใจเสมอแต่ว่าตอนนี้เขาไปมิลานไง
เออ
ปล่อยผมมางานวันเด็กที่เอ็มสเฟียร์ ก็อยากไปมิลานกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
ติดต่อได้
อยากแบบใช่ติดต่อได้ แบบอยากแบบไปเจออากาศหนาวๆอะไรอย่างเงี้ย
คือคือร่วมงานกับพี่มีนตลอดเลยมีนปิงคือพี่มีน
ใช่ มีนปิง
แล้วแฟนคลับก็ยังหนาแน่น
หนาแน่นอยู่เลย
ใช่ก็เนี่ยขอบคุณวันนี้แบบ แฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมากครับในเรียนแปดสิบหก น่ารักมากครับ
ล่าสุดของผมก็ไปหนึ่งปีแล้ว
ใช่ครับล่าสุดหนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้วหนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้ว
ปีหนึ่งหนึ่ง ยังไงบ้างครับกับเรื่องไปสุด
ก็ รู้สึกว่ามันเป็น เอ่อยังไงอะแบบรู้สึกอบอุ่นอะรู้สึกเป็นความรักที่อบอุ่นมากแบบที่ แฟนคลับแบบ อยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับไปตามงานแฟนคลับก็มา support ตลอดอะไรเงี้ยครับก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆนะครับที่แบบ แบบ support ตลอดใช่ขอบคุณจริงๆครับ
อ๋อพี่ต้องไปต่อที่บอกมีแฟนมีตของเรา
อ๋อเป็นของเอ่อ
เออ เออ
เป็นของพี่เมย์ที่รัก
อ่าพี่มีนใช่
อ่า มีนปิง To My Dear นะครับก็ถ้าตอนนี้ใครยังไม่มีบัตรก็สามารถไปกดได้ในแอป
อ่า
The Concert นะครับผม
ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมหรือโชว์อะไรยังไงบ้าง
ก็ครับผมก็เริ่มซ้อมนะครับตอนนี้ก็วันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับก็เรียนเชิญแฟนคลับทุกๆคนมา meeting fan meeting ครั้งนี้ด้วยนะครับ
เออความพิเศษอะไรจะได้เห็นกันบ้างครับ
ความพิเศษ
แฟนมีตที่
แน่นอนว่าทุกครั้งที่เรามี fan meeting นี่คือพิเศษอยู่แล้ว เราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้ทุกคน แน่นอน ครับผม
ตอนนี้คือซ้อมหนังโชว์อะไร
ใช่ก็ซ้อมนะครับเริ่มซ้อม
แล้วพี่มีนมาก็สามารถมาโชว์
ใช่พี่มีนมาก็เดี๋ยวก็ ส่วนที่ส่วนที่พี่มีนขาดขาดหายไปเดี๋ยวพี่มีนกลับมาก็เดี๋ยวมาซ้อมต่อครับใช่ครับ
อันนี้เขาไปกี่วัน
พี่มีนไปพี่มีนน่ากลับวันที่สิบแปดสิบแปดใช่ครับ
ไปก็เลย
ไปนานมากก็แบบอยากไปอยากคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คิดถึงใช่ไหมล่ะเขามีของกินอะไรมาบอกไหม
เอออยากไปใช่ เขาก็ เฮ้ยเมื่อวานผมแบบกำลังนั่งแท็กซี่กลับ แล้วปิงนั่งกับเจ้อยู่แล้วเจ้บอกว่าเฮ้ยพิงพี่ก้องตกเครื่อง พูดจบปุ๊บหนึ่งวิพี่ก้องโทรศัพท์มาเลยแล้วก็บอกว่าแบบเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ถาม แต่พี่ก้องโทรมาหนึ่งวิปุ๊บเอ้ยปิงเจ้บอกว่าพี่ก้องตกเครื่องหนึ่งวิปุ๊บแล้วพี่ก้องก็โทรมาเลย เหมือนได้ยิน
ก็คืออยากมีเรื่องเป็นเรื่องตัดแสง
ได้
อ่า เรื่องเนี้ยที่จะ
ครับก็อ่าก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าช่วงกลางปีนี้จะมีซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับ on ทาง Viu Original นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่มีนจะมีละครเรื่อง
อ่าใช่
รักท่วมทุ่งนะครับช่องสาม เวลา หนึ่งทุ่มนะครับก็จันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์ อ๋อโอเคก็ฝากทุกคนไปรับชมด้วยนะครับรักท่วมทุ่งครับเตมอนเตมอน
ไม่รู้โอเคไม่ได้แล้วครับลูก
ไม่มีมิด
ครับโอเค โอเคเนาะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณนะคะ